พี่น้องครับการสร้างสาวกที่ดีที่สุดก็คือการสอนพระวจนะของพระเจ้าและเป็นแบบอย่างเพื่อให้คนระลึกถึงพระราชกิจของพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life ครับผมกนก ลีฬหเกรียงไกรครับวันนี้เราจะมีการเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมกิจการบทที่ 20 ข้อที่ 25 ถึงข้อ 38
กิจการบทที่ 20 ข้อ 25 ถึง 38
บัดนี้ข้าพเจ้าทราบว่าไม่มีใครในพวกท่านซึ่งเป็นผู้ที่ข้าพเจ้าเที่ยวป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าให้นั้นจะได้เห็นหน้าข้าพเจ้าอีกเพราะฉะนั้นในวันนี้ข้าพเจ้าขอยืนยันต่อท่านทั้งหลายว่าแม้ท่านทุกคนจะหลงหายไปข้าพเจ้าก็พ้นโทษแล้วเพราะว่าข้าพเจ้าไม่ได้ละเว้นในการกล่าวเรื่องพระดำริทั้งสิ้นของพระเจ้าให้ท่านฟังจงเฝ้าระวังทั้งตัวพวกท่านเองและฝูงแกะซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงตั้งพวกท่านไว้ให้เป็นผู้ดูแลและให้เลี้ยงดูคริสตจักรของพระเจ้าที่พระองค์ทรงได้มาด้วยพระโลหิตของพระบุตรของพระองค์ ข้าพเจ้าทราบอยู่แล้วว่าเมื่อข้าพเจ้าไปแล้วจะมีพวกสุนัขป่าที่ดุร้ายเข้ามาในหมู่พวกท่าน และจะไม่ละเว้นฝูงแกะไว้เลย และจะมีบางคนในหมู่พวกท่าน ออกมาบิดเบือนความจริง เพื่อชักชวนสาวกให้หลงตามพวกเขาไป เพราะฉะนั้นจงตื่นตัว และจำไว้ว่าข้าพเจ้าได้สั่งสอนเตือนสติพวกท่านทุกคน ด้วยน้ำตาทั้งกลางวันกลางคืนตลอด3 ปีไม่ได้หยุดหย่อนบัดนี้ข้าพเจ้าฝากท่านไว้กับพระเจ้าและกับคำแห่งพระคุณของพระองค์ซึ่งสามารถก่อสร้างท่านขึ้นได้ และให้ท่านมีมรดกด้วยกันกับบรรดาธรรมิกชนข้าพเจ้าไม่ได้โลภเงินหรือทองหรือเสื้อผ้าของใครเลย พวกท่านเองก็ทราบว่ามือทั้งสองของข้าพเจ้าจัดหาปัจจัยสำหรับตัวเองและสำหรับพวกที่อยู่กับข้าพเจ้าข้าพเจ้าวางแบบอย่างให้ท่านแล้วในทุกเรื่องเพื่อให้เห็นว่าด้วยการตรากตรำงานแบบเดียวกันนี้เราต้องช่วยพวกที่มีกำลังน้อยและระลึกถึงพระวจนะของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าตามที่พระองค์ตรัสว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับเมื่อเปาโลกล่าวอย่างนั้นแล้วจึงคุกเข่าลงอธิษฐานกับคนเหล่านั้น เขาทุกคนร้องไห้กันอย่างมากพวกเขากอดเปาโลและจูบท่าน รู้สึกเป็นทุกข์อย่างยิ่งยวดเพราะถ้อยคำที่ท่านกล่าวว่าพวกเขาจะไม่ได้เห็นหน้าท่านอีก แล้วเขาพาท่านไปส่งที่เรือ
พี่น้องครับตอนนี้เป็นตอนที่อาจารย์เปาโลได้มีโอกาสพบปะกับผู้ปกครองของเอเฟซัสที่เมืองมิเลทัสครับอาจารย์เปาโลก็ได้รับใช้พระเจ้ามาอย่างมากมายในการทำภารกิจครั้งที่3แล้วก็ได้พบกับการต่อต้านเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะก็ได้พบกับปัญหาอะไรหลายอย่างมากมายแต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงโปรดนำพาอาจารย์เปาโลให้ดำเนินการรับใช้พระเจ้าต่อไปและทำอย่างสำเร็จและอาจารย์เปาโลก็ไม่ได้มีแค่การทำงานทำงานทำงานนะฮะแต่เปาโลนั้นเต็มไปด้วยหัวใจที่ผูกพันกับงานผูกพันกับคนผูกพันกับฝูงแกะของพระเจ้าที่พระองค์ฝากไว้ให้ดูแล ตอนนี้อาจารย์เปาโลก็ได้พูดคุยกับผู้ปกครองเอเฟซัสถึงภารกิจบางอย่างที่ควรจะเป็นในการดูแลแกะของพระองค์เพราะว่าอาจารย์เปาโลต้องการจะไปต่อที่กรุงเยรูซาเล็มแล้วก็ไปต่อที่กรุงโรมนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดครับเพราะเป็นการฝากฝังล่ำลาแล้วก็ฝากลูกแกะไว้ให้กับผู้ปกครองเอเฟซัสมีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจในตอนนี้ครับที่บอกถึงความสัมพันธ์ของเปาโลแล้วก็ฝูงแกะของพระเจ้าที่พระองค์มอบไว้แล้วก็ผู้ปกครองของเอเฟซัสด้วยนะฮะในกิจการบทที่ 20 ข้อ 30 ข้อ 32 เนี่ยบอกว่าจะมีบางคนในหมู่พวกท่านออกมาบิดเบือนความจริงเพื่อชักชวนสาวกให้หลงตามพวกเขาไปเปาโลก็ได้เตือนไว้เลยนะว่าจะมีบางคนนะจะมีสุนัขป่าเข้ามาแน่ๆที่เมื่ออาจารย์เปาโลไปแล้วนะฮะแล้วก็ได้ย้ำบอกว่าเพราะฉะนั้นจงตื่นตัวและจำไว้ว่าข้าพเจ้าได้สั่งสอนพวกท่านเตือนสติพวกท่านทุกคนด้วยน้ำตาทั้งกลางวันกลางคืนตลอด3ปีไม่ได้หยุดหย่อนวันนี้ข้าพเจ้าฝากท่านไว้กับพระเจ้าและกับคำแห่งพระคุณของพระองค์ซึ่งสามารถก่อสร้างท่านขึ้นได้และให้ท่านมีมรดกด้วยกันกับบรรดาธรรมิกชนพี่น้องเราจะพบว่าสิ่งที่อาจารย์เปาโลกำชับเนี่ยมี2สิ่งในตอนนี้ด้วยกันนะครับก็กำชับในสิ่งแรกก็คือว่าให้กำชับให้ยึดมั่นในพระวจนะในข้อ32ก็บอกว่าฝากท่านไว้กับพระเจ้าและคำแห่งพระคุณนะก็คือเป็นพระคำที่สร้างเราทั้งหลายขึ้นมาได้และที่2เนี่ยที่อาจารย์เปาโลย้ำก็คือเรื่องของแบบอย่างครับอาจารย์เปาโลบอกว่าให้ระลึกถึงแบบอย่างที่อาจารย์เปาโลได้วางเอาไว้ให้กับพวกเราทั้งหลายนะครับเพื่อให้แบบอย่างนั้นจะทำให้เราระลึกถึงพระวจนะที่ตรัสโดยพระเยซูคริสต์ด้วยนะครับในข้อ35ก็บอกว่าเพื่อระลึกถึงพระวจนะของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าตามที่พระองค์ตรัสว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับนะครับนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในการล่ำลาผู้ปกครองเอเฟซัสก็คือให้เขาระมัดระวังเรื่องการต้องสอนพระวจนะนะแล้วก็ฝากให้เขาได้ดูแลลูกแกะด้วยแบบอย่างชีวิตด้วยเพื่อให้แบบอย่างชีวิตนั้นสะท้อนถึงพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ผ่านในชีวิตของเขาขึ้นมาพี่น้องเวลาที่เราดูแลแกะของพระเจ้าที่พระองค์ฝากให้เราดูแลไม่ว่าเราจะเป็นพี่เลี้ยงเราต้องดูแลน้องเลี้ยงดูแลแกะของเราแกะที่พระเจ้าฝากให้กับเราดูพี่น้องให้เราสอนพระวจนะพระเจ้าครับให้พระวจนะพระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงขัดเกลาชีวิตของลูกแกะของพระเจ้าที่ฝากไว้กับเราอย่าลืมนะครับว่าเราไม่เพียงแต่สร้างสัมพันธ์ทานข้าวนะทักทายปราศัยอธิษฐานเผื่อแต่ให้เราใช้พระวจนะพระเจ้าสอนอย่างดีเลิศเพื่อเปลี่ยนความคิดเห็นเปลี่ยนความมุ่งหมายในจิตใจของลูกแกะเพราะพระวจนะพระเจ้าเป็นฤทธิเดชครับและช่วยให้ลูกแกะของเราเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงในความจริงของพระเจ้าแล้วก็อย่าลืมครับเปาโลก็ได้ย้ำเราบอกว่าแบบอย่างสำคัญนะครับแบบอย่างชีวิตของเราเมื่อเราพูดสิ่งใดทำสิ่งนั้นด้วยครับเราบอกลูกแกะน้องเลี้ยงมาคริสตจักรพี่น้องให้มาคริสตจักรอย่างสัตย์ซื่อบอกให้เขารับใช้พระเจ้าประกาศข่าวประเสริฐเป็นแบบอย่างให้กับเขาในการประกาศข่าวประเสริฐบอกให้เขาอดทนแล้วก็ทำงานหนักสัตย์ซื่อเป็นแบบอย่างในการอดทนทำงานหนักสัตย์ซื่อทุกอย่างที่เราสอนในพระวจนะพระเจ้าเราต้องขอพระเจ้าช่วยเราให้เราเป็นแบบอย่างทำอย่างนี้ทั้งหมดเขาจะได้เห็นว่าพระเยซูคริสต์ทรงพระชนแล้วก็พระวจนะพระเจ้าเป็นจริงได้ในชีวิตของอย่างน้อยก็คือพี่เลี้ยงหรือว่าเราที่เป็นผู้ที่สอนพระวจนะพระเจ้านะครับก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยว่าหัวใจ ที่มีในงานพระเจ้านั้นเป็นหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและผูกพันนะครับงานพระเจ้าไม่ได้เป็นแค่งานนะแต่ว่าเป็นชีวิตของผู้คนเป็นหัวใจที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงสละพระชนเพื่อเราทั้งหลายอยากให้เรารับใช้พระเจ้ารับใช้พี่น้องด้วยความรักของพระเจ้าที่อยู่ในเราสอนพระวจนะพระเจ้าเป็นแบบอย่างให้กันและกันสิครับเราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าที่ภาระใจหัวใจของอาจารย์เปาโลนั้นได้ส่งผลต่อเราในยุคนี้ด้วยสมบูรณ์อวยพรที่เราจะเป็นคนที่ระมัดระวังและระวังชีวิตของเราอย่างดีโดยการใช้พระวจนะอย่างถูกต้องและในการสอนพระวจนะไปถึงคนมากมายโดยเฉพาะแกะที่พระเจ้ามอบหมายให้กับเราดูแลน้องเลี้ยงที่เป็นคนที่เรานั้นดูแลอยู่พระองค์เจ้าทรงอวยพรที่เราทั้งหลายจะเป็นแบบอย่างชีวิตที่ดีด้วยในการติดตามพระเจ้าเพื่อพระนามของพระองค์จะได้รับเกียรติอยู่เสมอ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพี่น้องครับอยากเชิญชวนพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเลยนะฮะใน YouTube และ Facebook ของ CGN THAI นะครับแล้วก็อยากหนุนใจพี่น้องด้วยให้พี่น้องสามารถที่จะแสดงความเห็นได้นะครับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นี่เราจะไปอ่านนะครับเชิญชวนพี่น้องมีโอกาสร่วมรับใช้ในภารกิจของ CGN นะครับหากพี่น้องมีความตั้งใจอธิษฐานเผื่อเราครับแล้วก็ถ้าพระเจ้าทรงนำท่านขอเชิญชวนพี่น้องถวายทรัพย์เข้ามาใน CGN ของเราด้วยนะครับ